ก็มีการเอาเด็กทารกที่เพิ่งจะคลอดได้ไม่กี่วันเนี่ยไปทิ้งในป่ากล้วยนะฮะแล้วก็มีเนี่ยผู้ใช้ Facebook เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ว่าทำแบบนี้มันได้เหรอทำแบบนี้มันถูกเหรอ คือโพสต์ด่าผัวตัวเองเนี่ยนะครับเมียเป็นคนโพสต์นะฮะ
อืม
ภาพนี้นะฮะ ลูกเนี่ยโดนเอาไปทิ้งในป่ากล้วย เมียเนี่ยโพสต์ข้อความเลยบอกว่าเนี่ยทำแบบนี้กับลูก มันถูกเหรอ คนโตมึงก็ตีมันคนเล็กมึงก็ทำแบบนี้
อืม
กูอยู่มึงทำร้ายกู ถ้าคิดว่าทำถูกก็ไปอะไรอะไรก็ลงที่ลูกแล้วก็ติดแฮชแท็กคำว่าทาสยา นี่นะฮะคือด่าผัวนะฮะ ต่อมาทางตำรวจชุดสืบสวนสภ.หนองสองห้อง ที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้มีการตรวจสอบว่าผู้ที่โพสต์เฟซเนี่ยคือนางสาวอรทัยอายุ 22 ปีนะฮะ มาอาศัยอยู่กับสามีที่บ้านในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลสแกโพรงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อสอบถามกับอรทัยก็บอกว่าเธอกับสามีเนี่ยทะเลาะกันบ่อยเนื่องจากว่าสามีเนี่ยชอบปั่นสล็อตแล้วก็เสพยาบ้าคือเล่นทั้งพนันเล่นทั้งยา มักจะทำร้ายลูกคนโตอายุ 1 ขวบ และเมื่อ 4-5 วันที่แล้วมาสามีหงุดหงิด พยายามจะขอมีเพศสัมพันธ์กับเธอนะฮะ หงุดหงิดแล้วมาลงกับเมียเนี่ยนะจะมาขอมีเซ็กกับเมียนะครับ
ค่ะ อืม
เธอบอกว่า ยังก่อนเพิ่งจะคลอดลูกคนเล็กออกมาได้แค่ 12 วัน
อืม
ก็เลยไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วยทำให้สามีไม่พอใจก็เลยไปทำร้ายลูกคนโตที่อายุ 1 ขวบ จนกระทั่งล่าสุดเธอออกไปหาเพื่อน จากนั้นสามีก็ได้ถ่ายภาพเป็นภาพของลูกคนเล็กที่ว่าอายุ 12 วันนี่แหละส่งมาให้แล้วก็บอกว่าเนี่ยเอาลูกไปทิ้งแล้ว โอ้โหตกใจเลยฮะลูกอยู่ในป่ากล้วยเธอก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้ติดตามหาลูกเพราะไม่รู้ว่าสามีเอาลูกไปทิ้งไว้ที่ไหน แต่เมื่อกลับมาตรวจสอบที่บ้านก็พบว่าสามีเนี่ยเอาลูกกลับมาคืนแล้ว
ครับ
อ๋อลักษณะเหมือนทำแบบประชดเมีย
อื้อฮือ
คือเอาลูกไปวางตรงป่ากล้วยแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปแล้วบอกเอาไปทิ้งแล้วแต่พอกลับมาบ้านลูกยังอยู่บ้าน
อืม อืม
เอาเดี๋ยวลองฟังผู้เป็นเมียหน่อยครับ
แล้วหลังจากนี้เราจะเอายังไงกับลูกเรา
หนูจะเอาลูกไปทั้งสองคนเอากลับบ้าน
อืม
ไปอยู่กับป้าหนูค่ะ
แล้วแฟนเราไม่เอาละหรือไง
หนูทนไม่ได้แล้วพี่หนูให้โอกาสเขามาเยอะแล้วเขาว่าหนูไม่ใช่ความสุขของเขานะ หนูนะแต่ก่อนหนูมีทุกอย่างหนูให้เขาทุกอย่างไม่ว่าแต่อะไร หนูหาได้ทุกอย่างก็หนูยอมขายโทรศัพท์ยอมขายอะไรไป เพื่อมาซื้อนมให้ลูกเงินแม่หนูโอนมาก็ปั่นเกมหมด
ปั่นอะไรปั่นสล็อตเหรอ
ใช่ค่ะเหลือ50 บาทหนูว่าหนูจะเอาไปซื้อนมให้ลูกหนูก็บอกเขาอยู่เขาบอกว่าปั่นหมดแล้ว
พูดไปร้องไห้ไปนะครับต่อมาตำรวจจึงควบคุมตัวผู้เป็นสามีก็คือนายวัชระอายุ 21 ปีไปสอบสวนที่สภ.หนองสองห้องวัชระรับสารภาพว่าได้ถ่ายภาพลูกคนเล็กตอนที่นอนอยู่ในป่ากล้วยจริงแต่ผมเนี่ยวางไว้แค่ชั่วคราวก็คือวางไว้แล้วถ่ายรูปส่งไปประชดเมียเนี่ยนะ เพราะว่าเมียเนี่ยไม่อยู่บ้านก็อยากให้เมียกลับบ้านเท่านั้นแหละ ยอมรับว่าได้พูดขอเมียอะไรกับเมียจริงแต่ก็ไม่ได้จริงจังพูดเล่นๆนะฮะ ยอมรับว่าเสพยาบ้าแต่ก็ไม่ได้ติดงอมแงมเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ผมว่ามึงเป็นความสุขให้กูไม่ได้เลยประมาณนี้นะครับ
เราจะนอนเขาบอกว่าเราจะนอนกับเขาเขาเพิ่งคลอดลูกจริงไหม
ผม <coughs> แค่พูดเฉยๆครับ แต่เขาก็ผมก็พูดหลายวันแล้วครับเขาก็เหมือนเดิมผมก็ไม่ได้อะไร
อะไรเหมือนเดิม
เขาก็พูดเขาก็ไม่ให้เหมือนเดิมผมก็ครับไม่ว่าอะไร วันนี้ผมก็เลยลองพูดหยอกเขาเหมือนเดิมครับ
ตอนนี้เรายอมรับผิดสำนึกผิดไหมที่เราโพสต์ทำกับลูกแบบนั้น
คิดครับ แต่ผมก็ไม่ได้เอาไปนานครับผมวางเสร็จปุ๊บผมถ่ายผมก็อุ้มขึ้นเลย
นี่นะครับ พอหนุ่มวัชระฮะคอตกนะโดนตำรวจเอาตัวไปตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะปรากฏ
อืม อืม
เจอครับ
เออ
ก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
อืม
นี่ คือก็มีลูกตั้ง2 คนแล้วนะ
อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ยฮะอืม
คนหนึ่งอายุขวบหนึ่งคนหนึ่งอายุ12 วัน นะฮะ นี่เหมือน วัชระเนี่ยมีลูกเนี่ยตัวเองไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะ
อืม
เหมือนกับแบบ
อืม
มีแบบโดยบังเอิญอย่างเงี้ยคือแบบ ไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมจะเป็นพ่อคนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือ คุณอรทัยเนี่ยโอเคเป็นแม่แต่ว่าเนี่ยผัวเนี่ยสามีเนี่ยดูแล้วอาการไม่พร้อมจะเป็นพ่อเด็กฮะ
อืม
ลักษณะก็คือทำเด็กเกิดด้วยความกลัดมันเพียงอย่างเดียว
เนี่ยน้องหยกพูดตรงเป้าเลย
อืม
ทำด้วยความกัดมันเนี่ย คือไม่ได้พร้อมจะมีลูก
ค่ะ
พอมีลูกแล้วก็โอ้โหนะฮะ
ครับ
หมดสภาพเลยเนี่ย
สงสารเด็ก
ถึงขั้นเอาลูกไป วางตรงป่ากล้วย
อืม
อืม
ถึงแม้จะเป็นทิ้งไม่จริงทิ้งเล่นๆเนี่ยแต่ก็ไม่ควรทำ
ใช่
ครับ
นะฮะ
แค่ความคิดก็แย่แล้ว